โอ้โอ้
วันนี้จะต้มประมาณ 40 โล
โอ้น่าแทะมากเลย
มันนิ่มหมดเลยใช่ฮะ
ดูน้ำซุป เนี่ย One of the best สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nutapiwich นะครับผมตอนนี้นะอยู่ที่น่านนะครับ วันนี้เรามาน่านมาเช้าเย็นกลับเพราะว่านัทตั้งใจมาถ่ายร้านหนึ่งอยู่ในถูกกลางแพนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เป็นบัวลอยนะครับ ร้านที่เราจะมากินเนี่ยเป็นร้านชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทานนะครับ เปิดมาตั้งแต่2552 ไม่ค่อยอ่านไม่ชินอ่านเลขไทย2552 ก็ประมาณ
เกิดยังเกิดยัง
เกิดยังวะ เกิดแล้วเพิ่งเกิดเองเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปี
เกิดแล้ว
แต่ว่าคือวันนี้ร้านเขาปิด นี่ เปิด 2 เมษา ร้านเขาจะหยุดทุกวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 16 เหมือนกับพนักงานกลับไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราคุยกับเขาเขาบอกว่าเอ้ยมาเลยมาเลยเดี๋ยวเขาทำให้เฮียเขาใจดีมากเพราะตอนแรกอ่ะเราโทรเข้ามาแล้วก็แบบบอกว่าอยากจะเข้ามาถ่ายทำเพราะว่าเรามาน่านแบบมาเช้าเย็นกลับแล้วก็แบบตั้งใจมากินร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเฮียเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเปิดให้เลยแบบเฮียใจดีมากน่าจะอยู่ข้างหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยไหม สวัสดีครับเฮีย
ครับคุณน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือ เฮียแบบใจดีมากเลยแบบว่าวันนี้เฮียร้านปิดใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราขอเขาเข้ามาถ่ายแล้วก็แบบขอมาถ่ายตอนทำตอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบดูใน Facebook เฮียแล้วแบบมันน่ากินมากแบบต้มหมูแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือกระดูกหมูนะครับเลย
ครับเป็นกระดูกสันหลังครับ
เป็นกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังหลายโลเอามาต้มเพื่อเป็นน้ำซุปแล้วมันแบบดูน่าทานมากก็เลยแบบอยากมาลองแล้วก็เป็นร้านที่แบบเวลาผมจะไปที่ไหนใช่ไหมผมก็แบบลงใน story แล้วเพื่อนๆก็จะแบบส่งชื่อร้านมาแล้วก็แนบลายแทงมาแล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่แบบคนแนะนำมา
โอ้ขอบคุณมากครับ
ผมก็เลยแบบไป research ดูแล้วแบบมันน่ากินมากก็เดี๋ยวให้เฮียแนะนำหน่อยว่าน้ำซุปหรือว่า กรรมวิธีทำอะไรเงี้ยมันของเฮียมันต่างหรือเด่นจากร้านอื่นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับคือเราจะใช้กระดูกสันหลังเกรด A นะครับซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่ากระดูกสันหลังมังกรนะฮะครับผม
อ๋อ อันนี้คือเป็นเนื้อหมูใช่ไหมครับเนื้อหมู
ใช่ครับใช่ฮะ
ทำไมถึงต้องเอาส่วนนี้มา
คือ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทำให้น้ำซุปอร่อยนะฮะ
อ๋อ
ครับซึ่งหรือที่เขาเรียกว่าเล้งนั่นแหละครับตัวนี้แต่เราเน้นเล้งตัวที่มีเนื้อติดเยอะๆใช่ครับใช่ครับ
เล้ง ปกติเล้งมันจะไม่มีเนื้อใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเอากระดูกสันหลังแล้วก็มีที่มีเนื้อเข้ามา
ใช่ครับเราสั่งคัดพิเศษครับจากเบทาโกเลย
ครับ อ๋อโอเคโอเค
นะครับ
โอ้โอ้ โอ้
ครับใช่ครับผม
ผมลองสับดูได้ไหมฮะ
ได้เลยครับคุณนัทลองดูครับผม
ไปล้างมือเลยก่อน
<laughs> เอาไปตรงนี้เลยครับผม
เอาจริงเด็
อะไรนะ
เอาจริงไง
อยากลองอยากลอง
ครับ ระวังนิดนึงนะครับ
มัน
ระวังตากล้องนิดนึงนะครับอย่ากระเด็นโดนตากล้องนะครับ
ปรากฏว่าใบมีดหลุดก็คือหั่นลงไปเลยครับ
ใช่ครับผม
แรงๆเลยครับ
ใช่ฮะใช้ข้อมือนะข้อมือซ้ายใช่ครับใช่ครับเก่งมือนิดนึง
ใช้ข้อมือครับ เกงมือนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ไม่ขาดอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย
แต่ยิ่งกระดูกมันจะแข็งหน่อยครับต้องใช้ข้อมือนั่นแหละครับนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคุณนัท นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับคุณนัท โอ้โห
โอ้ มันแข็งมาก
ครับ
แล้วคือต้มนี้กี่โลครับเฮีย
วันนี้จะต้มประมาณ40 โลผสม
ทำไมถึงต้องแบบ40 โลเลยครับ
คือส่วนตัวผมเนี่ยคือถ้ายิ่งใช้ยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเข้มข้นอะไรเงี้ยเก่งมือนิดนึงครับผมนั่นแหละครับโอ้โหใช้ได้คุณนัทข้อมือใช้ได้เลย
อืม โอ้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
ไม่ต้องกลับแล้วกรุงเทพอะอยู่นี่เลย
อะไรนะเอออยู่นี่เลย
ให้ได้สักสองชิ้นนั่นแหละครับโอ้ใช้ได้เลย
ชิวแล้วอ่ะเออก็คือต้องหั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกชิ้นแล้วเฮียหั่นเองทุกวันเลยครับ
ใช่ครับผม
โอ้แสดงว่าข้อมือต้องแบบแข็งแรงมาก
ก็พอใช้ได้
ปวดมือไหมแรก
โอ้โหแรกๆก็ปวดครับแต่ว่าผ่านมา13 ปีแล้วมันก็ชินหมดแล้วครับ
ๆอ๋อจริงจริงจริง
อ่า ครับ
พอแล้ว
ครับ
พอแล้วรู้สึก อุ้ยไม่ขาด งั้นเดี๋ยวให้เฮียหั่นต่อดีกว่าแล้วให้เขามาเก็บเทียนตอนเฮียหั่นน่าจะสวยกว่า
ได้เลยครับได้เลย ได้ครับ
ทำไมบางอันแบบเฮียหั่นไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือเวลาเราต้มไปนานๆไปเนี่ยถ้ามันขาดออกจากกันเนี่ยบางทีเนื้อมันหลุดออกไปนะครับแต่ถ้าเราเกิดเป็นอย่างเงี้ยเนื้อมันจะยังอยู่ได้อยู่นะฮะ
อ๋อคือบางอันอาจจะขาดบางอันก็จะไม่ขาดให้มันผสมผสมกันไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับส่งลงไปนะฮะ พอต้มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็จะตักเอาฟองออกนะฮะเอาฟองออกซึ่งมันก็มาจากไขมันในกระดูกในอะไรเงี้ยนะฮะตักออกแล้วเราก็จะมาใส่พวกผักทั้งหลายแหล่นะฮะเช่นผักกาดขาวหัวไชเท้าต้นหอมอะไรเงี้ยฮะ
ก็จะเป็นแบบหม้อนี้
ใช่ครับเราก็จะใส่เครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรจีน
ครับ
ตามสูตรของทางร้านนะฮะ
ได้งั้นอันนี้ก็คือเดี๋ยวพักเอาไว้เพราะว่าเนี้ยถ้าเกิดว่ารอต้องรออีก4 ชั่วโมงนะก็เลย skip มาอันนี้
เนี่ยฮะ
โอ้
เนี่ยฮะ มันจะเปื่อย
มันจะแบบดูเปื่อยๆแบบหน้าแทะมากเลย
เปื่อยนิ่มหมดเลยใช่ฮะ แทบจะล่อนออกจากกระดูกเลยต้องระวังเลยเห็นไหมหลุดไปแล้วนะฮะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เห็นปะแป๊บเดียวหลุดเลยอะ
ใช่ฮะนี่ก็สมุนไพรนะฮะสมุนไพรจีน
คืออ๋อนี่เป็นสมุนไพรจีนที่
ใช่ครับ
เป็นเคล็ดลับเลย
ใช่ครับเมนู signature ของทางร้านนี่คือบะหมี่เหลือง
บะหมี่เหลือง
กระดูกต้มยำ
ก็คือเป็นแบบนี้แต่ว่าบะหมี่ไม่ได้ทำเองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ไม่ได้ทำเองครับผม
รับมาก็จะเป็นแบบบะหมี่เส้นแบนๆเป็นแบบคล้ายๆอุด
เส้นข้าวซอยคือเมื่อก่อนผมก็ใช้บะหมี่เส้นเล็กนี่แหละครับแต่ปรากฏว่าพอใช้เส้นนี้ลูกค้าชอบลูกค้าบอกว่าเวลาทานเหมือนกับทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยทานข้าวซอยไปด้วยอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
อ๋อ ครับ
เราก็จะมาใส่พวกน้ำต้มยำสูตรของทางร้านนะฮะ แล้วก็เราก็จะโรยด้วยถั่วคั่วถั่วลิสงเนี่ยเราคั่วเองตามมือเอง
แล้วอย่างพวกลูกชิ้นเอยหมูเอยอย่างเงี้ยครับ
ลูกชิ้นนี่มาจากลำปางครับลำปางเจ้าประจำนะฮะ
ครับ
อย่างหมูเด้งเนี่ยเราก็มาใช้จากในตัวเมืองน่านนี่แหละฮะซึ่งเขาขายดีเจ้านี้ครับผม
เรื่องหมูเด้งก็ต้องมาต้มตรงนี้ครับ
ก็ ใช่ครับใช่ใช่
มะนาวให้อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยครับผม
ไปกินกันหิวมากขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวผม
ครับ
ไปชิม
ตามสบายแล้วคุณนัท
ว้าว เดี๋ยวคนแล้วก็ชิมน้ำซุปก่อนนะอันดับแรก โหโคตรหวานอ่ะหวานแบบหวานเจี๊ยบอ่ะหวานหวานเหมือนแบบใส่น้ำตาลอ่ะแต่ว่าแบบไม่มีน้ำตาลอยู่ในเนี้ยตอนเขาทำมันคือมันน่าจะแบบหวานมาจาก เนื้อหมูจริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชิมแล้วจะรู้ว่ามันหวานมากเนี่ยนะดูน้ำซุป เนี่ย มัน คือมันดูไม่มีอะไรนะแต่มันอร่อยมาก หวานนัวๆ ถ้าใครที่ชอบกินหวานอ่ะมาแล้วแบบรักมากแหละ นุ่ม หวานเนื้อแน่น
ละลายไหม
อร่อยแล้วเนื้อคือเขาให้มาเยอะมากเลยเห็นปะอันนี้คือเป็นเนื้อติดกระดูกนะเคยเจอไหมแบบเนี้ย
ปกติมันก็ติดแบบเหมือนเศษๆแล้วเนาะ
เป็นแบบ เศษๆแล้วก็มีเนื้อมันก็แบบนิดเดียวแต่อันนี้คือให้เนื้อมาเยอะมาก อร่อย รู้สึกได้ถึงความแป้งน้อยอะเนื้อเยอะมากเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อข้างใน ครับดูดิ เนี่ยมันแบบเนื้อแบบล้วนๆเลยอะ เนื้อแน่น แน่นมาก หมูเด้งหมูเด้ง โรตีบล็อกเกอร์ อร่อย อันนี้เฮียเขาพามาดูหลังจากหม้อตอนเช้าที่เรากินน้ำซุปคือหม้อเนี้ยแล้วเขาเอาผักออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเป็นการแยกซุปกับแยกหมูเพื่อเวลาขายจะได้เสิร์ฟลูกค้าง่ายๆ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
แล้วเพื่อให้รู้ว่า น้ำซุปที่เราทานเนี่ยมันมาจากกระดูกจริงๆนะฮะ
อ๋อไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้กินแล้วแบบเหมือนแบบเฮียทำน้ำตาลหกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็มันจะเป็นความหวานที่ขับออกมาจากผักครับนะ
ผมนึกว่าแบบ น้ำตาลหกมันหวานมากหวานเจี๊ยบเลย
หัวไชเท้า ผักกาดขาว แล้วก็ อะไรนะพวกต้นหอมรากผักชีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หัวหอม
เหลืองทองมากเลยอ่ะ
หัวหอมนี่จะช่วยให้น้ำซุปใสนะครับ
เนี่ยอันนี้คือเนื้อที่แบบเปื่อยแล้วแบบเปื่อยจริงๆโอเค
ครับ ตัวนี้คือเป็นกระดูกหมักต้มยำนะฮะตัวนี้
สูตรสอง
สูตร2ที่หมักทิ้งไว้24ชั่วโมงแล้วก็มานึ่งในตอนเช้าอีก4 ชั่วโมง
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นแบบ
อันนี้คือเป็นซุปน้ำใส
ที่ตักมาจากหม้อนั่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวลองอันนี้หน่อย เป็นแบบต้มยำที่หมักเอาไว้ โหอันนี้คือโคตรเปื่อยที่บอกว่านึ่ง24อันนี้คือจะเปื่อยกว่านี้อีกใช่ไหมครับกระดูก
ครับผม
อันเนี้ย ตัวหมูอ่ะมันจะมีรสชาติของตัวเครื่องเทศที่เขาหมักเข้าไปมีความแบบเค็มๆอันแรกมันจะแบบเป็นรสหวานของน้ำซุปที่เราต้มใช่ไหมอันนี้มีความเค็มความหอมจะคนละแบบเลยแล้วแต่คนชอบ
ชอบแบบไหนมากกว่า
ขอกิน ชอบแบบไหนมากกว่าวะ เลือกไม่ได้ เพราะไม่ได้จริงๆอร่อยทั้งคู่แล้วกันต้องสั่งทั้งสองแบบ
สองใจอ่ะ
แต่ว่ารู้สึกชอบอันนี้นะเพราะว่าอันนี้มันจะรู้สึกหวานไปหน่อย อันนี้มันจะแบบหวานกำลังพอดีอ่ะลองซุปใส่ โอ้โห น้ำซุปเขาอร่อยมากจริงๆอันนี้เนื้อไอตัวกระดูกน่าจะรสชาติคล้ายๆกันนะ อร่อย เป็นแบบ one of the best ก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุปที่อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย